ด่วนประกาศชัดแล้ว 50 จังหวัดมีเฮ เตรียมรับฉโนดที่ดินในปี64 เช็ครายละเอียดด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เมื่อวันที่ 23 กันยายน นายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย หรือว่ามท2 ก็ได้กล่าวว่าตนได้ลงนามในประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องกำหนดจังหวัดที่จะทำการสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกฉโนดที่ดิน ในปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ตามมาตรา 58 วรรคแรกของพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายที่ดินฉบับที่ 4 พ.ศ. 2528 รวม 50 จังหวัด ได้แก่ 1. กระบี่ 2. กาญจนบุรี 3. กาฬสินธุ์ 4. กำแพงเพชร 5. ขอนแก่น 6. จันทบุรี 7. ชลบุรี 8. ชัยภูมิ 9. เชียงราย 10. เชียงใหม่ 11. ตรัง 12 ตาก 13 ตราด 14 นครพนม 15 นครราชสีมา 16 นครศรีธรรมราช 17 นราธิวาส 18 น่าน 19 บึงกาฬ 20 บุรีรัมย์ 21 ประจวบคีรีขันธ์ 22 ปัตตานี 23 พะเยา 24 พังงา 25 พัทลุง 26 พิษณุโลก 27 เพชรบุรี 28 แพร่ 29 มหาสารคาม 30 มุกดาหาร 31 ยะลา 32 ยโสธร 33 ระยอง 34 ราชบุรี 35 ร้อยเอ็ด 36 ลำปาง 37 ลำพูน 38 ศรีสะเกษ 39 สกลนคร 40 สตูล 41 สระบุรี 42 สงขลา 43 สุโขทัย 44 สุราษฎร์ธานี 45 สุรินทร์ 46 หนองคาย 47 อุดรธานี 48 อุตรดิตถ์ 49 อุบลราชธานี และ 50 อำนาจเจริญ โดยเขตจังหวัดดังกล่าวไม่รวมท้องที่ที่ทางราชการได้จำแนกให้เป็นเขตป่าไม้ถาวร นายนิพนธ์กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับการทำสำรวจเพื่อรังวัดเป็นนโยบายรัฐบาลตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี พ.ศ. 2561 ถึง 2580 ที่ต้องการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและการรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาล มียุทธศาสตร์ชาติ 6 ด้าน ประกอบกับรัฐบาลมีนโยบายลดความเหลื่อมล้ำและกระจายการถือครองที่ดิน ซึ่งจะดำเนินการใน 2 ส่วนก็คือ 1. โครงการเดินสำรวจออกฉโนดที่ดิน เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งก็มีจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส บริเวณพื้นที่นอกเขตอุทยานแห่งชาติบูโด สุไหงปาดี ตามมติคณะกรรมการขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือคปต.ครั้งที่ 1/2560 เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2560 และ 2 โครงการเดินสำรวจรังวัด รูปแปลงโฉนดที่ดิน และเดินสำรวจออกฉโนดที่ดิน ด้วยระบบเทคโนโลยีการรังวัดระบบดาวเทียมแบบจน ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ ซึ่งกำหนดเป้าหมายเดินสำรวจในปีงบประมาณ 2564 รวมทั้งสิ้นจำนวน 122,400 แปลง โดยดำเนินการสำรวจรังวัดในพื้นที่ 50 จังหวัด จำนวน 12 ศูนย์ 88 สายสำรวจ ดำเนินโครงการตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 และใช้งบประมาณรวม 444 ล้านบาท โดยรวมงบบุคลากร งบดำเนินงาน และงบลงทุนในการเดินทางสำรวจ ทั้งนี้การใช้ระบบ RTK GNSS Network สำรวจรังวัดจะใช้ในทุกพื้นที่ที่มีสัญญาณรับสัญญาณดาวเทียมให้ครอบคลุมทั่วประเทศ เป็นระบบที่ทันสมัยถูกต้องแม่นยำและมีความชัดเจนในเรื่องแนวเขตที่ดิน เป็นการลดปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ ลดข้อโต้แย้งพิพาทเรื่องแนวเขตที่ดินระหว่างเอกชนกับรัฐ โดยเฉพาะเป็นการลดขั้นตอนระยะเวลาในการแจ้ง และประกาศให้ผู้มีสิทธิ์ในที่ดินข้างเคียง มาชี้แนวเขตตลอดจนเป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย ให้พี่น้องประชาชนในการรังวัดที่ดิน ให้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นอีก นอกจากนี้การดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ให้ปฏิบัติงานต้องยึดหลักธรรมาภิบาล เพื่อสร้างประสิทธิภาพและความโปร่งใส เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน และในเรื่องการเดินสำรวจออกฉโนดที่ดิน จะดำเนินอย่างต่อเนื่องให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศต่อไป สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ